สวัสดีครับ ผมอาร์ม ใน patch ใหม่นี้นะครับ ในเกม PUBG Mobile นะครับ นอกจากจะมีโหมดใหม่ในอีเวนต์ Godzilla vs Kong แล้ว ทางเกมยังได้เพิ่มระบบใหม่อีกอย่าง นั่นก็คือระบบเล็งแบบข้ามหัวไหล่ครับ แบบนี้นะครับ ในวิดีโอตัวนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้ปุ่มนี้นะครับ และจะบอกข้อดีข้อเสียของการเล็งแบบนี้กันครับ ขั้นแรกเลยนะครับ จะเปิดระบบนี้ได้ไงครับ ก็คือเข้าไปที่ตั้งค่าเลยครับ จะอยู่ในหมวดทั่วไปครับ แล้วเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่า Aim Feature อยู่ครับ ก็กดเปิดเลยครับ ส่วน Camera Rotation ด้านขวานี้ครับ ถ้าเล่น 2 นิ้วผมว่าแนะนำให้ปิดไว้จะดีกว่าครับ แต่ถ้าเล่น 3 นิ้วขึ้นไปอ่ะจะเปิดหรือปิดก็ได้ครับ แล้วแต่ที่ถนัด ส่วน Aim ด้านล่างนี้นะครับ เหมือนกันครับ ถ้า 2 นิ้วก็แนะนำว่าให้ตั้งเป็นปุ่มแท็บเอาไว้ ส่วนถ้าใช้ 3 นิ้วขึ้นไปจะใช้แบบไหนก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก เสร็จแล้วเข้ามาตั้งค่าที่ความไวครับ เลื่อนลงมาจะมีความไวในการเล็งอยู่นะครับ ก็ให้ปรับทั้งมุมกล้องแล้วก็ขณะยิงเลยครับ ถ้าใครใช้ไจโรก็ให้ไปปรับที่ด้านล่างได้เลยครับ ก็เสร็จแล้วครับ แล้วมันต่างจากการยิงแบบปกติยังไง การยิงแบบเล็งนะครับ มันจะช่วยลดการกระจายของกระสุนได้นิดหน่อยครับ สังเกตจากเป้าตรงกลางครับ ตอนที่เป้าเล็งเป้ามันจะหุบลงนิดนึง นั่นหมายความว่ากระสุนนะมันจะเกาะกลุ่มกันมากขึ้นครับ กระสุนจะโดนเป้าที่เราเล็งมากยิ่งขึ้นครับ แล้วเรายังสามารถใช้ปุ่มนี้ในการเช็ควิวด้านซ้ายได้ด้วยครับ จะทำให้ตัวละครของเราไม่โผล่ออกไปนอกกำแพงเยอะครับ แต่ข้อเสียของการเล็งแบบนี้เลยเนี่ยคือ มันจะลดความเร็วการเคลื่อนที่ของตัวละครนะแบบตัวละครของเรามากๆครับ ลองดูจากการเดินครับ มันจะช้ามาก แล้วลองเทียบกับแบบปกติดูครับ แบบปกติตัวละครจะวิ่งนะครับ นั่นก็เลยทำให้เราไม่ควรที่จะใช้ปุ่มนี้ตอนที่ศัตรูประชิดตัวเรามากๆครับ มันจะกลายเป็นว่าทำให้เราเป็นเป้านิ่งให้ยิงเลยครับ ควรจะใช้ตอนที่ศัตรูอยู่ห่างจากเราออกไปหน่อย หรือไม่ก็จะใช้ตอนที่เรามีที่กำบังอยู่ก็ได้ครับ และนี่คือทั้งหมดที่ผมรู้เกี่ยวกับปุ่มนี้นะครับ หากผมผิดพลาดตรงไหน หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม คุณสามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ